สวัสดีครับ คลิปนี้จะคุยกันเรื่องความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันระหว่างข้อมูลนะครับ ชื่อนี้อาจจะฟังยากนิดนึง เดี๋ยวจะบอกว่ามันคืออะไรนะครับ เรื่องนี้เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งในสถิติอนุมานนะครับคำว่าอนุมานแปลว่าเรามีข้อมูลซึ่งเป็นตัวอย่างเล็กๆนะครับ เรากำลังจะสรุป อะไรบางอย่างเผื่อแผ่ไปถึงข้อมูลส่วนใหญ่หรือข้อมูลที่เราไม่ได้เก็บมานะครับ ในเรื่องนี้เนี่ย เรากำลังพูดถึงข้อมูล2ชุด นะครับ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล2ชุด เช่นราคาสินค้ากับจำนวนคนซื้อต่อ1วัน นะครับ แล้วเราก็จะมีความสัมพันธ์ ระหว่างข้อมูล 2 ชุดนะครับ เรากำลังจะเอาความสัมพันธ์นี้ ไปสร้างฟังก์ชันตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็เอาฟังก์ชันนี้ ไปทำนายข้อมูล ในส่วนที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราเก็บมานะครับ ก็คือ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับ สมมุติว่านี่คือความสัมพันธ์ระหว่างราคาสินค้ากับจำนวนคนซื้อใน1วัน นะครับ เช่น ถ้าของราคาแพงเนี่ยคนก็จะไม่ค่อยซื้อใช่ไหมฮะ ต้องราคาถูกลงคนก็จะซื้อมากขึ้น เช่นสินค้าชิ้นหนึ่งอาจจะราคาเริ่มต้น100 บาทนะครับ วางขายวันแรกมีคนซื้อแค่6คน พอลดราคาลง เช่นเหลือ90ของคนก็จะอาจจะซื้อ น้อยลงหรือมากขึ้นก็เป็นไปได้ทั้งคู่นะครับ เช่นวันแรกวางขายหลายวันนะครับ90 วันแรกอาจจะมีคนซื้อแค่5คน ครับ90 วันที่2อาจจะเพิ่ม8คน12คนเป็นต้น แบบนี้ก็เป็นไปได้ นะครับ ถ้าเรานั่งเก็บข้อมูลแบบนี้ หลายๆวันคือเก็บราคาควบคู่กับจำนวนคนซื้อเนี่ย เราก็จะได้ข้อมูลมาจำนวนหนึ่งนะครับ เป็นคู่อันดับ แล้วเราคู่อันดับไปพลอตเป็นจุดๆบนแกนพิกัดฉากนะครับ เราก็จะเห็นหน้าตา ของความสัมพันธ์ นะครับ นี่คือความสัมพันธ์ นะครับ ในบทแรกๆของม.ปลายเลย ซึ่ง ถ้าดูหน้าตาของมันเนี่ย ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่เป็นฟังก์ชันก็ได้ นะครับ เช่นถ้าดูที่3จุดนี้ เราจะพบว่าเราขายของราคาเดียวกัน3วันก็คือ x เท่ากันหมดเลย แต่ จำนวนคนซื้อไม่เท่ากัน ซึ่งเป็นไปได้ใช่ไหมฮะ จำนวนคนซื้อมันอาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยอย่างอื่นมากกว่าราคา ด้วยก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นฟังก์ชัน แต่ถ้าเราดูด้วยตาเราจะพบว่า มันเหมือนจะมีแนวโน้มอะไรบางอย่าง นะครับ มันเหมือนจะเรียงตัวกัน จุดพวกนี้มันเหมือนจะเรียงตัวกันเป็นฟังก์ชัน ใช่ไหมฮะ เหมือนจะเป็นเส้นตรงขึ้นมานะครับ เหมือนจะเป็นเส้นตรงขึ้นมาได้ ซึ่งถ้าเกิดเรา สามารถประมาณหรือหาตัวแทนหาฟังก์ชันซึ่งเป็นตัวแทน นะครับ ความสัมพันธ์อันนี้หาฟังก์ชันซึ่งเป็นตัวแทนความสัมพันธ์อันนี้นะครับเราสามารถทำสิ่งที่มีประโยชน์มากก็คือสามารถเอาไปทำนายข้อมูลได้ นะครับเวลามีฟังก์ชันออกมาเนี่ย เวลาเรามี x ตัวที่ไม่เคยมีมาก่อนในข้อมูลเช่น เราอาจจะไม่เคยขายของราคา65 บาทเลย นะครับ แต่พอมีฟังก์ชันที่เป็นตัวแทนของความสัมพันธ์เนี่ย เราสามารถเอา65แทนลงไปแล้วก็ได้ค่า y ออกมาก็คือเราทำนายได้ว่าถ้าขายของ65 บาทจะมีคนซื้อกี่คน นะครับมันอาจจะไม่ใช่ค่าที่เป๊ะๆแต่ก็เป็นค่าประมาณซึ่งก็มีประโยชน์ในการวางแผนในการทำงาน โอเคไหมครับนี่คือการใช้งาน ฟังก์ชันซึ่งเป็นตัวแทนของความสัมพันธ์หรือเราเรียกมันว่าความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชัน โอเคไหมครับ ทีนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องการหาก็คือถ้าเราอยากรู้ฟังก์ชันเราก็ต้องหาค่าต่างๆซึ่งกำหนดลักษณะของฟังก์ชัน นะครับ ในที่นี้เรากำลังจะพิจารณาเส้นฟังก์ชันซึ่งเป็นเส้นตรงเท่านั้นนะครับเพราะมันง่ายที่สุดนะครับก็จะมีค่า2ตัวที่กำหนด ลักษณะของเส้นตรงก็คือความชัน กับจุดตัดแกน y นะครับค่า m กับค่า c ตัวนี้อยู่ในเรื่องเรขาคณิต ถามว่าหายังไงนะครับมันจะมีกระบวนการที่เราเรียกว่า regression นะครับ analysis ซึ่งเอาไว้ สร้างสมการนี้ขึ้นมานะครับเป็นวิธีเป็นกระบวนการสร้าง สมการนี้ซึ่งจะทำให้ได้ค่าซึ่งเหมาะสมที่สุดนะครับ ถ้าเกิดเราวาดเส้นนี้ด้วยมือเนี่ยเราพบว่ามันมีสิทธิ์จะได้เป็นไปได้หลายเส้นใช่ไหมฮะ คำถามคือเส้นไหนดีที่สุดก็ต้องผ่านกระบวนการนี้ regression นี้แต่ว่าเราจะยังไม่สนใจการวิเคราะห์เบื้องหลังเบื้องลึกนะครับเอาแค่วิธีทำก่อน นะครับวิธีทำในม.ปลายเนี่ย การ หาสมการ y เท่ากับ mx บวก c เนี่ย นะครับเราทำโดยการสร้างสมการขึ้นมาอีก2สมการ นะครับซึ่ง มันจะติดค่า m กับค่า c ทั้งคู่เลย นะครับทั้ง2สมการนี้แล้วเราก็แก้พร้อมกันเป็นระบบสมการเชิงเส้น นะครับ ซึ่งก็จะได้ทั้งค่า m และค่า c ออกมาพอได้ m กับ c ก็จะสามารถ ตั้งสมการเส้นตรง y เท่ากับ mx บวก c ได้ ก็จะได้ฟังก์ชันที่เป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ออกมานะครับแล้วก็ไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไปนะครับ ทีนี้2สมการนี้คืออะไรนะครับที่จะเขียนนี่เป็นวิธีจำนะครับไม่ใช่วิธีวิเคราะห์ไม่ใช่วิธีพิสูจน์ใดทั้งสิ้นเป็นวิธีจำนะครับ วิธีจำก็คือ เราตั้งต้นที่สมการเส้นตรงแล้วก็ลอกมันลงมา1บรรทัด นะครับ mx เว้นที่ไว้นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราต้องเขียนเครื่องหมาย summation ตัวใหญ่ สมการแรกได้จาก y เท่ากับ mx บวก c โดยตรงนะครับ ใส่ summation ให้มันทุกตัว นะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็ใส่นะครับ แต่ว่ามันผ่านกระบวนการวิเคราะห์มาแล้ว นะครับว่าวิธีการต้องเป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว y จะกลายร่างเป็น yi คือจุดข้อมูลแต่ละตัวนะครับ x ก็จะกลายร่างเป็น xi xi yi มาจากจุดพวกนี้นะครับ อย่าง100กับ6เนี่ย xi คือ100 yi ก็คือ 6 แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีจุดแบบนี้เยอะแยะเลย เรา เดี๋ยวเราจะต้องเอาจุดพวกนี้มาบวกกันนะครับ ใส่ summation ทีนี้ปรับรูปร่างหน้าตามานิดนึงนะครับ อะไรที่ดึงออกมาได้ก็ดึงนะครับ เดี๋ยวเราจะพบว่า m เป็นค่าคงที่นะครับ เดี๋ยว m จะมีตัวเดียวนะครับ ในขณะที่ xi มีหลายตัว นั้น m เป็นค่าคงที่เราสามารถ ดึงออกมานอก summation ได้ นะครับ แบบนี้ก็จะเขียนไว้ mxi แทน อีกตัวหนึ่ง summation ของ c c เป็นค่าคงที่เหมือนกัน ก็ดึงออกมาได้ ถามว่าดึงแล้วเหลืออะไร ดึงแล้วเหลือ summation ของ 1 นะครับ summation ของ 1 ได้เท่าไหร่ ก็ต้องไปดูว่าบวกกันกี่ตัวนะครับ ข้อมูลมีทั้งหมด n จุด นะครับ ดังนั้นบวก 1 เข้าไป n ตัวก็จะได้ n แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น cn อีกบรรทัดหนึ่งสมการที่ 2 สมการที่ 2 จะได้มาจากการ เอา x มาคูณตลอดทั้งสมการนะครับ มันจะได้ x y นะครับ เท่ากับ m x กำลัง2บวก cx แบบนี้นะครับ ใส่ index ให้ทุกตัว ที่เป็น x กับ y นะครับ แล้วก็ใส่ summation เหมือนเดิม m ดึงออกมาได้ c ดึงออกมาได้ แบบนี้นะครับ ถ้าไล่ตามนี้เนี่ยก็จะไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นวิธีจำซึ่งเป็นระเบียบดี ตัวสมการมันอาจจะหน้าตาไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ ตัวพวกนี้ที่ติด summation ทุกตัวเนี่ย นะครับ รวมทั้ง n ด้วย เราจะหาค่าได้หมดเลย นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะคือการเอาจุดต่างๆในข้อมูลเนี่ยมาบวกกันเท่านั้นเอง sum xi ก็คือเอา x ทุกตัวบวกกันนะครับ sum yi ก็เหมือนกัน sum ของ xi คูณ yi ก็คือเอา x กับ y มาคูณกันก่อนนะครับ แต่ละคู่ของมันเอามาคูณกันก่อน เสร็จเราค่อยเอามารวมกันนะครับ sum x กำลังสองคือเอา x แต่ละตัวมายกกำลังสองก่อน แล้วค่อยมาบวกกันนะครับ ข้อควรระวังคือ sum x i กำลังสองเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับ sum xi แล้วทั้งหมดกำลังสองนะครับ แบบนี้คือ ต้องยกกำลังสองให้เสร็จก่อนแล้วค่อยบวกกัน นะครับ ตัวนี้เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้ เหมือนกันกับ sum xi yi นะครับ คือเอามาคูณกันให้เสร็จก่อน ไม่ใช่หาตัวนี้ sum xi sum yi แต่ละตัวแล้วค่อยมาคูณกันแบบนี้เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยว พอ คำนวณพอหา ค่าในวงเนี้ยได้ทุกวงแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขหมดเลยนะครับ ภาพใหญ่ๆของการแก้ก็คือ เราจะได้สมการเส้นตรง 2 สมการนะครับ 1 กับ 2 เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเลขไปแล้ว ตัวนี้เป็นตัวเลข ตัวนี้เป็นตัวเลข ก็จะติดตัวแปรแค่ 2 ตัวคือ m กับ c นะครับ นี่ก็ติด m กับ c เหมือนกันทั้ง 2 สมการเลย ดังนั้นก็จะกลายเป็นระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร สามารถหา m กับ c ออกมาได้ พอหา m กับ c ได้ก็จะได้สมการเส้นตรงออกมา เป็น y เท่ากับ mx บวก c นะครับ แล้วก็เอาสมการตัวนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อไปนะครับ เป้าหมายของเราก็คือหาสมการตัวนี้ให้ได้เท่านั้นเอง นะครับ เดี๋ยววิธีการคำนวณแล้วก็ตัวอย่างจะแสดงให้ดูในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ